สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่หน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษนะครับ พาทุกท่านมาชมบรรยากาศของการเตรียมงานธงฟ้าชายแดนนะครับ ซึ่งจัดอยู่ที่หน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษนะครับ บริเวณทางด้านโน้นก็เป็นศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษหลังใหม่นะครับ นี่ก็คืองานธงฟ้าชายแดนนะครับ วันนี้วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เตรียมงานแล้วนะครับคุณผู้ชมซึ่งงานจะมีวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะครับ สาม วันนะครับ รายละเอียดของงานธงฟ้าชายแดนนะครับ ก็มีดังนี้นะครับ ดี ไอ ที หรือว่ากรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะครับ ขอเชิญเที่ยวงานมหกรรมธงฟ้าเยียวยากระตุ้นเศรษฐกิจชายแดนจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามศาลากลาง จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของการเตรียมงานแล้วนะครับ งานเปิดวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็มีการมาเตรียมงานกันเรียบร้อยนะครับ ภายในงานยกขบวนสินค้าราคาประหยัดมาจำหน่ายให้พี่น้องชาวศรีสะเกษและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ อย่างเช่นนะครับ ไข่ไก่แผงละ แปดสิบ บาท น้ำมันพืชขวดละ สี่สิบ บาท น้ำตาลทรายกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ข้าวหอมมะลิ ห้ากกนะครับ ถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท และสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆ อีกมากมายกว่า หนึ่งพัน รายการนะครับ ลดสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยได้รับความร่วมมือจากเกษตรกรรายย่อย เอส เอ็ม อี วิสาหกิจชุมชน โอท็อป นะครับ เพื่อส่งเสริมการค้าชายแดนและดูแลค่าครองชีพประชาชนตามนโยบาย Quick Big Win นะครับ อย่าพลาดนะครับ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกแปด นี้เพียง สาม วันเท่านั้นนะครับ ที่หน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ ที่มีการเตรียมงานเรียบร้อยนะครับ งานจะเริ่มในวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกแปด นะครับ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า นี้นะครับ คุณผู้ชมครับ กับงานมหกรรมธงฟ้าเยียวยาและกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ธงฟ้าชายแดนนะครับ นี่ครับ ก็จะมีร้านต่างๆนะครับ อย่างเช่นวิสาหกิจเลี้ยงโคเนื้อครบวงจรจากปรางกูวากิวอย่างนี้นะครับ แล้วก็วิสาหกิจชุมชนน้ำแตงโมนะครับ ข้าวแต่น้ำแตงโมมาจากบุรีรัมย์ก็มีนะครับ นี่ครับ มาจากจันทบุรีก็มีทีเดียวนะครับ มาไกลเลยทีเดียวนะครับ อย่าลืมนะครับ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกแปด นะครับ หน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษงานเริ่มพรุ่งนี้แล้วนะครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ